เดี๋ยวจะเล่นตัวเองนะเนี่ย
แต่วันนี้เราครบวงนะ
ใช่
ต้องขอบคุณทางนี่
นี่
GMMTV POCKY IDOL
ในรอบกี่ปีที่เขาวงเนี่ย
โอ้ยไม่ถึงนะครับล่าสุดเราก็เจอกัน
แนะนำตัวหน่อยค่ะ JASPER
เอาเดียวเอา
พี่อู๋พี่อู๋
ครับผมสวัสดีครับพวกเรา JASPER
เออ
อะไรนะครับ
นี่คือการเฉลิมฉลองเหรอคะอ๋อ
แนะนำเป็นรายบุค
รายบุคคลเหรอครับ
เอออ่ะ
GM 01จุงอาเชนวันนี้มีป๊อกกี้ เมื่อไหร่พี่จะมีผมครับ
แป๊บนึงนะ
อูหนักแล้วอูหนักแล้ว
ใครเลือกให้เขาก่อนพี่หัวเลย
ต้องเล่นใช่ไหม
ยังไง
เมื่อกี้ศูนย์อะไรนะ
01
โอเค G อะไรนะ
01 GM 01
สวัสดีครับ GM 02อู๋ธนบูรณ์ครับป๊อกกี้มันยาวแต่เมื่อไหร่จะมีราวนะ พอใจหรือยัง
ขอบคุณพี่ขอบคุณครับ
ไม่หาหรอกแต่เก่งนะ เอาตาต้าต่อเลยครับผม
ต้า
ให้จูคิดให้อีกไหมแต่เราจะได้ราวนะ อันนี้มีเวลา3กี่ชั่วโมงครับ
ฉันคิดไม่ได้หรอกฉันกำลังนึกอยู่ดิ
อะไรนะ
GM
GM ครับ สวัสดีครับแซนต้านะครับ GM 03ครับป๊อกกี้ยังมีรสสตรอเบอรี่นะครับ ส่วนใจพี่นั้นอยากมีน้องครับ
เฮ้ย ทำไมโยนให้
เรียกจบแล้วผมเรียก
ไอ้จุง เลยคนนึง
อะไรนะ
เหลืออีกหนึ่งมุกพี่
คุณดาวิทคุณดาวิท
โหจุงบอกเลยนะ วันนี้ขาดจุงไม่ได้จริงๆโหง่วงนอนกันหรือยังครับ
มีอะไรนะอะไรนะเอ้ยแต่กดดันแล้วกดดันแล้วไม่ขอคิดก่อนขอคิดก่อน
หรือจะเอาแบบผมเองก็ได้ผม
เอาแบบ
เอาแบบคุณทีเอาแบบคุณที
แป๊กแน่นอนเลยอ่ะ
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรพี่
ถ้าปอนไม่เป็นไรเราเก่งอยู่แล้ว
ของผมมาสั้นๆ GM04 ปอนนนาวิทย์ครับ ผมมีความสุขเพราะมีป๊อกกี้ครับ
จบไม่เป็นไรไม่ได้ฮาแต่ได้ลูกค้า
ดี
ถือว่าปิดจบได้ดี
โชว์บนเวทีเมื่อกี้เป็นไงบ้าง
โอ้โห
ตื่นเต้นมาก
ตื่นเต้นมาก
ไม่ได้ขึ้น stage ด้วยกันแบบนี้มัน
ก็
ผมไม่ได้
คิดดูแฟนคอนผมยังต้องเต้นคนเดียว Take It Off
โอ้
เศร้าแต่วันนี้ดีใจมากเลยได้เต้น Take It Off เพราะมัน4คนอ่ะ
แฟนคอนไม่เป็นไรพี่ขึ้นไปเสวนาด้วยแล้ว
อ่ะคือไม่ได้ขึ้น stage ด้วยกันนาน
อุ้ยนานน่าจะ
น่าจะเดือนที่แล้วประมาณช่วงเดือนที่แล้วที่เราไปอีเวนต์กัน
ประมาณเดือน
อ๋อใช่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 ล่าสุดน่าจะเดือนที่แล้วครับ ก็ ก็ถือว่านานละกันแต่ว่าก็พยายามหาเวลามาเจอกันตลอด
ครับ ครับ
ใช่ใช่ ช่วงนี้ก็เป็นประมาณนี้ไปก่อนครับแต่ปีหน้าเดี๋ยวกลับมาอย่างเต็มที่แน่นอน
ใช่
ครับผมปีหน้าน่าจะมีอะไรสนุกๆให้ทุกคนได้ติดตามกันอย่างแน่นอนครับ
ใช่ครับ
อ่ะอัปเดตนิดนึงค่ะ เป็นยังไงบ้างคะหนู
โอ้หายหรือยังหายหรือยัง
อ๋อหายดีแล้วครับผม True I Love You
โอ้โห
ครับหายดีเรียบร้อยแล้วครับผมก็กลับมาเต้นได้แล้วครับผมตอนนี้
แต่ว่าก็ต้องระวังตัวเหมือนเดิม
ครับผม
ครับ
คืออ่ะมันมีผลไหมว่าถ้าน้องเจ็บแล้วเราต้องมาเปลี่ยนท่าหรืออะไรอย่างนี้ไหมเวลา
จริงๆไม่ได้เปลี่ยนเลยครับ
แต่ว่าเราแค่รู้สึกว่าไม่อยากให้น้องใช้แขนเยอะมากกว่าเพราะว่าด้วยความที่เวลาเราเต้นถึงแม้จะเต้นน้อยๆมันก็ต้องออกท่าไงครับใช่เราก็เลยอยากจะให้น้องแบบ ขยับน้อยๆ
ใช่แต่ว่าสิ่งสำคัญคือไม่ได้เปลี่ยนท่าหรอกครับ แต่ว่าทุกครั้งที่เปลี่ยน blocking เนี่ยเราจะระวังน้องมากขึ้น เพราะว่าบางทีแบบพื้นที่มันค่อนข้างที่บางงานมันก็อาจจะจำกัดหน่อยนะครับเราก็ต้องดูน้องว่าเออน้องอยู่ใกล้เราหรือเปล่า เราก็ต้องระวังน้องมากขึ้น เพราะว่าถ้า มือหรือแขนเราไปโดนน้องมันก็อาจจะทำให้เจ็บอีกครั้งได้
แล้วเราต้องระวังกัน
จริง
จริงๆจริงๆระวังกันเองอย่างที่ท่าที่อู่ทำอู่ก็ต้องระวังข้างหลังเหมือนกัน เพราะว่าก่อนที่อู่จะย่ำลงมามันก็มีคนที่อยู่ข้างหน้าเราก็ต้องระวัง
ใช่มันเหมือนกับว่าต้องแบบ
คอยมองเพื่อน
ใช่ต้องมองคอยมองเพื่อนเพราะว่ามันเป็นการทำงานกันเป็นกลุ่ม
ใช่เพราะทุกครั้งที่เราซ้อมก็คือเราจะซ้อมมันหนักมาก เพราะว่าเพื่อไม่ให้เกิดอันตรายต่อพวกเรา
ใช่
อ่ะจุงว่าไงจุง
อะไรนะครับ
เรามันจะเสริมอะไร
เราเห็นบอกว่าไม่มีเปลี่ยนท่าไหมนี่บอกว่า มีเปลี่ยนท่าบ้างครับผมเพื่อความปลอดภัยแต่ไม่เปลี่ยนใจแน่นอนครับ
อ๋อก็ยังจะมาเวเล่นมุกเหมือนเดิม คืออยากจะเป็นผู้ประกวดให้ได้เลย
5 บาท 5 บาท 10 บาทเนี่ยก็เล่น
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราคิดได้เราก็เล่นไป
ซึ่งหลังจากนี้จะแบบได้เห็น เพราะว่าปล่อยเพลงที่สองห่างเหมือนกันนะเพลงที่สาม
มาเมื่อไหร่
เร็วๆนี้แน่นอน
พรุ่งนี้เลย
อะไรนะครับ
พรุ่งนี้เลยเหรอ
พี่อยากรู้ว่าเร็วๆนี้กี่โมง
จุงยังไงนะ
ก็มีซุ่มๆบ้างครับผมจริงๆผมก่อนหน้านี้ผมได้สัมภาษณ์ไปแล้วก็มีแบบมีซ้อมเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆอะไรเงี้ยก็อาจจะเห็นเราแบบอยู่ด้วยกันใน story บ้างในบางวันอะไรอย่างเงี้ยครับผม ก็เป็นสัญญาณเบาๆจากพวกผมนะครับผมว่าจะมีโปรเจกต์ในอนาคตแน่นอนครับใกล้ๆนี้ครับผม
ซึ่งแบบอย่างเพลงที่สามมันจะต้องเป็นยังไงอะ ที่วางไว้คร่าวๆที่คิดไว้ โอ้
คิดอยู่
ปอน โยนให้จุงเลยครับ
ยังไง
ตายแล้ว
อาจจะเป็นสามช่าก็ได้นะครับ
แต่ว่าโดยรวมแล้วผมว่าJASPER เขาก็จะมี character ในเพลงของเขาอยู่ของพวกผมอยู่แล้ว อย่างเพลงสองเพลงที่ปล่อยมา มันก็จะเป็นมีความเซ็กซี่หน่อยๆอะไรเงี้ยผมว่าเพลงที่ 3 ก็ยังคงความเซ็กซี่เหมือนเดิมครับแต่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงต้องรอดูทีนะ
จะได้ฟังในปีนี้ไหมคะ
โอ้ยอาจจะต้องถามคุณทีเลยครับคุณที
ตอนนี้อยู่ในช่วงเจรจา กำลังพูดคุยอยู่
ตอนนี้คุณทีกำลังแบบหาที่เช่าสถานที่พวกเราอยู่
ใช่
ขอเวลาฉันแป๊บหนึ่งในการพูดคุย ก็เดี๋ยว
หลายคนก็แบบเอ๊ะจะได้เห็นแบบ เพลงใหม่คอนเสิร์ตอะไรอย่างนี้ไหม
โอ้อยากเห็นเหมือนกันอยากเห็นเหมือนกัน
จะเห็นได้ไง
คือพวกเราสี่คนก็อยากจะออกผลงานใหม่ให้แฟนๆได้รับฟัง
ใช่
มากๆเลยครับ
แต่จริงๆแล้วเร็วๆนี้เดี๋ยวเรามี Starlympic ไงแน่นอนว่า JASP.ER ได้ขึ้นด้วยกันแน่นอน
ใช่แล้วก็อะไรนะ Big Mountain
Big Mountain
จะมีอะไรเซอร์ไพรส์หรือเปล่า
ต้องรอติดตาม
ก็ไม่รู้
อ่ะก็รอติดตามนะคะว่า JASPER ไม่แบบไม่ได้ยุบวงที่หายไปไม่ได้ยุบวง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
ที่หายไปไม่ได้ยุบ
ทำไมพี่พูดเวลาอย่างนี้ครับ
เพราะว่าตอนแรกคือแบบเพลงออกมาทีๆไงแล้วก็แบบเอ๊ะอยู่ๆหายไปนึกว่าเออยัง
ไม่ยุบครับ
บอกเลยนะครับว่า JASPER ไม่มีทางยุบวงแน่นอน
ถึงเราไม่มีเวลาเจอกัน1 ปีเราก็จะไม่ยุบครับ
จริงครับ
เราก็จะคงจะซ้อมเต้นแค่3 คน 2 คนต่อไปเรื่อย
ฝากงาน GMMTV Starlympic
แน่นอน
อีกงานหนึ่งที่ได้เจอกับพวกเราทุกคน
ๆโอ้ใช่
ไม่ได้เจอแค่พวกเราด้วยเจอพี่ๆน้องๆ GMMTV
ทั้งค่ายเลยแล้วก็มาดูพวกเราเล่นกีฬากัน แล้วก็น้องๆอ่ะไปเพิ่มพูนหรือว่าจะได้เล่นกีฬาด้วยหรือเปล่าต้องมาลุ้นกันอีกทีหนึง
รอดูเลย
ใช่มาดูหลานๆเล่นกีฬาไหม
อาจจะมีมัสคอตเตะบอลบ้างอะไรบ้างอาจจะยัง
เรียกว่าปัดภาระไปให้ลูกๆเล่นแล้ว
โอเค
โอเคค่ะ insert ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
อ่ะตอนนี้เดี๋ยวใครอ่ะโบกมือ bye bye เขาจะ insert ภาพค่ะเด็กๆมองกล้องตรงกลางค่ะค่ะ
มาใกล้ๆกัน
เสร็จแล้วเดี๋ยวเป็นภาพนิ่งนะคะ
อันนี้วิดีโอใช่ไหม
แล้วจะเป็นภาพนิ่งอ่ะภาพนิ่งมองตรง